จากตอนที่แล้วที่พระเอกกับนางเอกตัดสินใจแต่งงานกัน ในตอนนี้พ่อสามีกับนางเอกกำลังทำขนมอยู่ด้วยกัน พ่อพระเอกเอ็นดูนางเอกมาก ให้ของขวัญนางเอกเป็นถุงทองคำ1ถุง จากนั้นนางเอกก็มาทำข้อตกลงกับพระเอกต่อ เธออยากเจรจาเรื่องการค้ากับพ่อของเขา ในการพูดคุยกันครั้งนี้ พระเอกจะต้องให้ความร่วมมือกับเธอ หากเธอเอานิ้วกดศีรษะเขาจะต้องพูดแทนเธอ พระเอกตอบตกลง ถึงเวลาทานอาหาร พระเอกคีบแครอทให้นางเอก ตอนแรกนางเอกคิดว่าเขาเปลี่ยนนิสัยไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ แครอทคืออาหารที่เขาไม่ชอบ จึงได้โยนมาให้เธอ เขาจึงถูกพ่อดุ จากนั้นพ่อพระเอกทวงถามว่าเมื่อไหร่ตนจะได้อุ้มหลาน สองสามีภรรยาถึงกับสำลักน้ำลายไปไม่เป็น นางเอกนั้นพยายามเปลี่ยนเรื่องโดยโยงเข้าหาเรื่องการค้า พ่อพระเอกที่กำลังหลงลูกสะใภ้จึงอนุญาตให้นางเอกเปิดร้านค้าได้ วันต่อมานางเอกจึงเริ่มปฏิบัติการหาซื้อของที่จะใช้ในร้าน โดยหิ้วลูกน้องพระเอกไปช่วยถือของด้วย นางเอกเจรจาต่อรองซื้อขายได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เงินไม่พอเธอจึงต้องกลับมาปักหลักที่ร้าน เห็นลูกน้องพระเอกหิ้วถุงเงินเข้ามาจึงขอดู เมื่อเห็นเงินในถุงถึงกับตาลุกวาว ลูกน้องพระเอกบอกว่าเงินนี่ได้มาจากการรักษา โรงหมอของพระเอกนั้นรักษาให้แต่ผู้หญิงโดยไม่คิดเงิน แต่หากมีผู้ชายดื้อรั้นอยากรักษา จะต้องจ่ายค่ารักษาเพิ่ม5เท่า เมื่อได้ยินนางเอกก็คิดว่าพระเอกจะต้องทำเรื่องแย่ๆกับผู้หญิงแน่ เธอเลยขออุบอิบเงินนี้ไว้ พระเอกมาถึงโรงหมอก็เห็นว่ามันถูกแทนที่ด้วยร้านขนมของนางเอก ส่วนพื้นที่ที่ใช้ในการรักษาคน นางเอกก็ย้ายไปไว้ในห้องห้องหนึ่งที่ไม่ค่อยเป็นจุดสนใจ เขาค่อนข้างพึงพอใจในผลงานของเธอ แบบนี้พ่อเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งเวลาที่เขารักษาคนอีก ถึงเวลาเปิดร้านปรากฏว่าร้านน้ำแข็งใสของนางเอกขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ส่วนโรงหมอพระเอกก็มีคนมารับการรักษาโดยโรคไข้เย็นกันเต็มไปหมด พระเอกนึกสงสัยจึงถามคนไข้รายหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้น คนไข้บอกว่านางอยากกินของเย็นก็เลยกินน้ำแข็งใสไปหลายถ้วย เป็นร้านของนางเอก เมื่อพระเอกรู้ว่านางเอกขายน้ำแข็งใสจึงไปต่อว่าเธอ สองสามีภรรยาทะเลาะกัน พระเอกสั่งห้ามนางเอกขายน้ำแข็งใส แต่นางเอกไม่ฟัง นี่มันกิจการร้านค้าของเธอ หลังจากฟาดฝีปากกันได้สักครู่ นางเอกก็เดินหนีผ่านไป แต่เดินไปได้ครู่เดียวนางเอกกลับเป็นลมล้มพับ เมื่อฟื้นจึงถามพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้น พระเอกบอกว่านางเอกเป็นไข้เย็น ระหว่างนั้นพ่อพระเอกก็มาเยี่ยมนางเอก แต่ทั้งสองคนกลัวว่าจะถูกจับได้ว่ามีห้องรักษาคนอยู่ที่นี่ด้วย พระเอกเลยจับนางเอกป้อนยาโดยการจูบ พอพระเอกเปิดประตูมาเห็นเข้าพอดี นึกว่าลูกชายกับลูกสะใภ้กำลังจูบกัน ด้วยความตกใจจึงรีบปิด นางเอกนั้นเมื่อผละออกจากพระเอกได้ เธออายมากรีบวิ่งหนีออกจากห้องไป วันต่อมาร้านน้ำแข็งใสของนางเอก แม้อากาศจะร้อนมากแค่ไหนก็ไม่มีลูกค้าเข้าร้าน เธอรู้สึกเบื่อมาก อย่างนี้จะหาเงินไปแลกทรายได้ยังไง ระหว่างนั้นพระเอกก็เดินมาพร้อมเหวินเจา ดูเหมือนเหวินเจามีเรื่องบางอย่างจะขอร้องพระเอก นางเอกได้ยินพอดีจึงถามลูกน้องพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกน้องพระเอกเล่าว่า พ่อของเหวินเจาจะบังคับเขาให้แต่งกับเซี่ยหลาน แต่เหวินเจาไม่ยินดีนึกจะมาแอบอยู่ที่นี่สักพัก นางเอกจึงปิ๊งไอเดียบางอย่างออก เธออนุญาตให้เหวินเจามาพักแลกกับค่าเช่าเป็นเงิน50 ช่าง แต่ถึงในตอนนี้เธอจะงอนพระเอกมากแค่ไหน นางเอกก็ยังใจดีแบ่งเงินให้เขาครึ่งหนึ่ง พระเอกเองก็พอๆกัน ทั้งสองคนไม่ยอมขอโทษกัน ต่างบอกว่าตนไม่ใช่คนผิด ตกค่ำพระเอกถูกพ่อบังคับให้มาขอโทษนางเอก แถมยังถูกจับกรอกยาคลายอารมณ์มาด้วย นางเอกกลัวมากเธอกระโดดหนี แต่พระเอกก็ตามเธอมา เขาดับไฟในห้องโน้มหน้าเข้าใกล้เธอ พระเอกบอกนางเอกว่าข้างนอกมีคนอยู่ หากไม่อยากโดนวางยาก็ต้องร่วมมือกับเขา แต่พ่อพระเอกกลับพูดขึ้นมาว่าทำไมถึงไม่ได้ยินเสียงอะไรในห้องเลยล่ะ พระเอกใช้ให้นางเอกคิดเร่งหาวิธี นางเอกเลือกใช้เท้ากระทืบลงไปที่เตียง หลังจากรู้ว่าพ่อไปแล้ว นางเอกก็เกิดปวดท้องขึ้นมา เธอพูดกับพระเอกว่าหรือว่าเธอจะท้อง พระเอกถามว่าท้องกับใคร นางเอกตอบว่านอกจากพระเอกแล้วจะใครล่ะ เธอร่วมหอกับเขาแค่คนเดียว พระเอกพูดกับนางเอกว่าเขากับเธอไม่ได้ร่วมหอกัน นางเอกนิ่งไปพักหนึ่งคิดว่าเขาไม่ยอมรับ พระเอกบอกนางเอกว่าเธอก็แค่รอบเดือนมาเท่านั้น พระเอกอธิบายว่ารอบเดือนของสตรีใน 28 วัน นางเอกก็อายุ 19 แล้ว รอบเดือนมาไม่รู้เลยเหรอ หรือแม่ไม่ได้สอน นางเอกตอบว่าแม่ของเธอตายไปตั้งนานแล้ว บรรยากาศจึงเงียบลง พระเอกออกไปต้มยาให้นางเอก พ่อของพระเอกเห็นตำรับยาก็พูดกับตัวเองว่า หลานสาวตัวน้อยของตนได้ลอยหายไปแล้ว พระเอกเอายามาให้นางเอก นางเอกพูดกับเขาว่าถึงขนาดนี้แล้วก็ยังจะให้เธอทดลองยาอีกเหรอ หลังจากดื่มยาเข้าไปก็อยากจะอาเจียนออกมา เพราะมันขมปี๋เลย พระเอกบอกว่ายาดีจึงขม นางเอกยังมีเขาคอยต้มยาให้ ส่วนสตรีที่เธอขายน้ำแข็งใสให้ล่ะ ไม่มีใครต้มยาให้หรอกนะ นางเอกสำนึกผิดบอกว่าเธอจะไม่ขายน้ำแข็งใสแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะขายอะไรดี พระเอกถามนางเอกว่า เธอเดือดร้อนอะไรเรื่องเงินนักหนา ถึงอย่างไรเธอก็เป็นคนของตระกูลเซี่ย การกินอยู่ก็คงไม่ได้แย่มากนัก นางเอกนึกในใจจะบอกเขาว่าหาเงินเพื่อต่อชีวิตก็คงกระไรอยู่ จึงตอบเสแสร้งไปว่า เธอคิดเผื่อตัวเองในอนาคต ในตอนนี้เธอกับตระกูลได้ตัดขาดกันไปแล้ว แต่งกับเขาก็เป็นแค่ภรรยาในนาม ต้องพึ่งพาตัวเองใช่ไหมล่ะ จากนั้นนางเอกก็ขอตัวนอน เช้าวันต่อมานางเอกตื่นแต่เช้า มีปิ่นปักผมวางอยู่ข้างเตียงพร้อมจดหมายฉบับหนึ่ง และยาต้มที่พระเอกเตรียมไว้ให้ วันนี้หลิวชิงเข้าไปฝึกกระบี่ในป่า นางเอกมาหาหลิวชิง ขอร้องอ้อนวอนให้เธอเป็นหุ้นส่วนร่วมเปิดร้าน หลิวชิงปฏิเสธ นางเอกถามว่าทำยังไงถึงจะใจอ่อน หลิวชิงจึงจับนางเอกเป็นเป้ายิงธนู โดยให้นางเอกถือแอปเปิลไว้ เมื่อหลิวชิงกำลังจะยิงธนู นางเอกก็แผ่นแนบ เหลือไว้เพียงแอปเปิล3ลูกเท่านั้น เธอนึกโมโหหลิวชิงมากจึงเริ่มวางแผนบีบบังคับ ต่อมาหลิวชิงมาหานางเอกเพราะโมโหที่นางเอกใช้แรงงานเด็ก หลิวชิงเป็นคนที่รักเด็กมาก จึงรับไม่ได้กับการกระทำนี้ของนางเอก นางเอกจึงยื่นข้อเสนอ หากหลิวชิงยอมร่วมหุ้นกับเธอ เธอก็จะปล่อยเด็กๆไป สุดท้ายไปไปมามาหลิวชิงก็ยอม จากนั้นนางเอกมาหาพระเอก จะให้เขาทำปิ่นปักผมมาให้ เพราะเธอจะนำมันไปขาย นางเอกนั้นมีความคิดนิดหน่อยว่าพระเอกชอบเธอหรือเปล่า ถึงได้ทำปิ่นปักผมให้ แต่ในระหว่างนั้นมีเสียงฟ้าผ่าและฝนตกลงมา นางเอกกลัวมากล้มลงไปนั่งบนตักพระเอก เธอหลอนเสียงฟ้าผ่า เพราะทุกครั้งที่พระเอกวางยาเธอ มักจะมีฟ้าผ่าตลอด พระเอกถามว่าทำไมถึงได้กลัวขนาดนี้ นางเอกตอบว่าเธอกลัวมาตั้งแต่เด็กแล้ว จากนั้นพระเอกจึงเอาสำลีมาอุดหูให้เธอ เวลาผ่านไปพระเอกเริ่มรักษาคน ส่วนนางเอกก็กลับไปขายของ พระเอกสั่งให้ลูกน้องไปเรียกนางเอกมา แต่นางเอกไม่ยอม เธอบอกว่าพระเอกรบกวนเวลาหาเงินของเธอ พระเอกจึงให้ลูกน้องนำสัญญาที่ดินบนโต๊ะไปให้นางเอกดู แล้วบอกว่าเธอไม่ต้องวุ่นวายอีกต่อไปแล้ว ต่อไปเขาจะเลี้ยงนางเอกเอง ทำเอาคนไข้สาวที่นั่งรักษาอยู่เคลิ้มไปด้วย วันนี้เสียมู่มาหานางเอก พร้อมกับหั่นแตงโมมาให้เธอด้วย ลูกน้องพระเอกจึงวิ่งแจ้นมาฟ้องพระเอกว่านางเอกไม่สนใจที่ดิน แถมตอนนี้นางเอกยังนั่งคุยกับคุณชายคนหนึ่งด้วย อาการหึงจึงเริ่มขึ้นหน้า พระเอกมาหานางเอก เห็นเซียมู่กำลังจะสัมผัสใบหูของนางเอกก็เสียวสันหลังวาบ ยิ่งได้ฟังบทสนทนาที่ดูสนิทสนมกันแล้วยิ่งไปกันใหญ่ พระเอกก้าวฉับๆเดินไปหานางเอก สั่งห้ามเธอกินแตงโมที่เซียมู่นำมาให้ โดยใช้ข้ออ้างว่า แตงโมมีฤทธิ์เย็นไม่เหมาะกับผู้หญิงที่เป็นรอบเดือน แซงทำว่าเป็นสามีที่รักนางเอก รู้แม้กระทั่งว่าตอนนี้นางเอกมีรอบเดือน เขาทำแบบนี้เพื่อตอกหน้าเซียมู่ เซียมู่ถึงกับหน้าเหวอกันเลยทีเดียว พระเอกบอกลาเซียมู่พร้อมกับอุ้มนางเอกขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน แล้วพาเธอกลับห้อง บังคับให้นางเอกดื่มน้ำแกงไก่ที่เขาเป็นคนทำ เมื่อเห็นน้ำแกงไก่นางเอกก็แทบอาเจียนออกมา เธอนึกว่ามีไก่ถูกกรอกยาพิษแล้วตายในน้ำแกงซะอีก นางเอกไม่อยากดื่มแต่พระเอกก็บังคับ ตกดึกนางเอกก็ท้องเสียทั้งคืน เช้าขึ้นมาสภาพเธอจึงดูแทบไม่ได้ เหวินเจายังบอกว่าเธอตัวเหม็น วันนี้เหวินเจากับนางเอกมาหาหลิวชิงที่ร้านขนม นางเอกใช้ให้ลูกน้องพระเอกไปหานักพูดมาโฆษณาร้านอาหารของเธอ เหวินเจาแนะให้นางเอกหาของกินอย่างอื่นมาตัดเลี่ยนขนม เพราะอากาศร้อนแบบนี้ขนมหวานขายไม่ดีแน่ ด้านพระเอกในตอนนี้กำลังทานของว่างอย่างสบายอารมณ์ เมื่อนางเอกมาบรรยากาศทุกอย่างกลับพังทลายลงทันที นางเอกแย่งทั้งขนมทั้งชาพระเอกดื่ม ปรากฏว่าเธอถูกใจชาเป็นอย่างมาก และคิดว่ามันช่วยตัดเลี่ยนขนมได้ดี ยังไม่ทันได้ถามว่าชาปรุงอย่างไร นางเอกก็ถูกพระเอกไล่ออกไปจากห้องอย่างไม่ใยดี แต่นางเอกไม่ยอมแพ้ เธอหาของกินอย่างอื่นมาให้พระเอกแทน นวดให้เขา พยายามโน้มน้าวให้เขาบอกสูตรการชงชาแก่เธอ โดยยื่นข้อเสนอแบ่งเงินให้เขา3ส่วน พระเอกตกลงให้นางเอกไปซื้อส่วนผสมมาทดลอง ผลตอบรับเป็นไปด้วยดี ขนมเนยทานกับชาตัดเลี่ยนกันได้ดีมาก ผู้คนมารุมร้านขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สายพลังชีวิตนางเอกก็เพิ่มขึ้นด้วย ไม่นานจากนั้นเซี่ยหลานก็มาเปิดร้านแข่งกับนางเอก แถมขายถูกกว่าตั้ง6ส่วน ลูกค้าเลยไม่มาร้านนางเอก หลิวชิงไม่พอใจมาก สองร้านจึงเปิดการขายแข่งกันว่าใครจะขายได้ดีกว่า ต่างฝ่ายต่างลดราคาขนม เมื่ออับจนหนทางแล้วเหวินเจ้าเลยเสนอให้นางเอกกับหลิวชิงออกเมนูใหม่ นางเอกกลับมานั่งทำใจที่บ้าน พระเอกเดินผ่านมาพอดีเห็นเธอหดหู่จึงถามว่าเป็นอะไร นางเอกเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พระเอกแนะให้เธอรวมชากับการรักษาโรค นางเอกจึงคิดว่าสุดท้ายก็วนมาที่การรักษาโรคอยู่ดี ตกค่ำฟ้ามืดวันนี้พ่อสามีก็มาร์กหน้าอีกแล้ว นางเอกเห็นหน้าเขาต่างฝ่ายต่างก็ตกใจกันและกัน ที่แท้พ่อสามีเป็นห่วงนางเอกที่ไม่ได้กินอะไรมาทั้งวัน จึงนำอาหารมาให้ นางเอกจึงนึกอะไรบางอย่างออก ถามถึงการมาร์กหน้าของเขาว่าช่วยอะไรได้บ้าง พ่อสามีจึงบอกว่าทำให้หน้าผ่องใสลดกระลดฝ้า นางเอกปิ๊งไอเดียทันที เธอจะขายมาร์กหน้ากับชาดอกไม้ วันต่อมาเธอพระเอกหลิวชิงและเหวินเจามาปรึกษากัน นางเอกอยากให้หลิวชิงมาเป็นแบบวาดภาพสำหรับโปรโมทร้าน แต่เหวินเจาไม่ยอม สุดท้ายกลายเป็นเขาที่ถูกจับแต่งสาวสำหรับเป็นแบบวาดภาพสาวงามโปรโมทร้าน วันเปิดร้านวันแรกคึกคักมาก สาวๆที่มุ่งเจาะจงมองหาความงามต่างก็สับเท้ากันมาที่ร้านนี้ทั้งสิ้น เซี่ยหลานจิตใจเต็มไปด้วยความริษยา นางวางแผนร้าย แจ้งทางการให้มาตรวจสอบร้านนางเอกว่ามีคนใช้มาร์กหน้าร้านนางเอกแล้วแพ้ ร้านจึงถูกยึดสิ่งของ ส่วนนางเอกก็ถูกจับไปศาลาว่าการ สั่งห้ามเปิดร้านจนกว่าคดีจะสิ้นสุด เมื่อนางเอกกลับมาบ้าน พระเอกก็พลิกซ้ายพลิกขวาดูว่าเธอได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า พระเอกถามนางเอกว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้ไปศาลาว่าการ นางเอกบอกว่ามีคนใช้มาร์กแล้วแพ้ พระเอกทำท่าไม่เชื่อเพราะมาร์กนี่พ่อของเขาก็ใช้มาตั้งนานไม่เห็นจะเป็นอะไร เวลาต่อมาเซียมู่มาหานางเอกพร้อมหนังสือลงนามให้ร้านค้าที่ค้าขายลำบาก สามารถยื่นรับเงินช่วยเหลือจากทางการได้ นางเอกดีใจมากรีบลงนามทันที เซียมู่เห็นบัญชีการเงินของนางเอกก็เลยถามเธอว่า เธอเป็นคนทำมันเองหมดเลยเหรอ นางเอกตอบว่าแต่ไหนแต่ไรมา เถ้าแก่ก็ต้องเป็นคนทำบัญชีอยู่แล้ว คนอื่นไม่สามารถทำได้ เพราะนี่เป็นกฎ เซียมู่นึกถึงเรื่องราวของพ่อแม่เขา ในตอนนั้นพ่อแม่ของเขาก็เป็นเพียงคนงานในร้าน ทำไมลายมือในการลงบัญชี ถึงเป็นพ่อแม่ของเขาล่ะที่ทำ เขาสงสัยว่าเรื่องการตายของพ่อแม่เขาอาจมีบางอย่างแอบแฝงอยู่ จากนั้นจึงขอตัวลาจากไป พระเอกเดินมาหานางเอกพร้อมบอกว่าเขารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาร์กหน้าที่นำไปขาย มีคนแอบปลอมมาร์กและใส่ร้ายนางเอก บางทีอาจมีหนอนบ่อนไส้ในร้าน นางเอกคิดว่าคนคนนั้นคือหลิวชิง จึงไปหาเรื่องหลิวชิง จากนั้นตัดขาดความเป็นหุ้นส่วนกัน วันต่อมาหลิวชิงมาหาเซี่ยหลาน ทำเหมือนว่าจะเข้าร่วมกับเธอ พระเอกกับเวินเจ้าเห็นหลิวชิงอยู่กับเซี่ยหลาน เข้าใจผิดว่าเธอเป็นหนอนบ่อนไส้จริงๆ เวินเจ้าผิดหวังมาก ด้านเซี่ยหลาน วันต่อมาก็นำมาร์กหน้าที่ได้สูตรมาจากหลิวชิงออกขาย ปรากฏว่าขายดีลูกค้าต่างแย่งกันซื้อ ส่วนพระเอกก็ออกสืบหาความจริง โดยการไปพบคนที่เคยใช้มาร์กแล้วแพ้ ลูกค้าคนหนึ่งบอกว่ามาร์กนั่นนางได้ซื้อมาจากร้านทิงอุยเซียน ไม่ใช่ร้านนางเอกเวินเจ้านั้นในขณะนี้ก็อยู่ที่ร้านทิงอุยเซียน นั่งดื่มเหล้าคุยกับสาวงามคนหนึ่ง ก่อนสายตาเขาจะเหลือบไปเห็นมาร์กหน้าหลายกระปุกที่สาวงามคนนั้นเก็บไว้ สาวงามคนนั้นแสดงออกว่ามีความกังวลเกี่ยวกับมาร์กหน้านั่น เวินเจ้าจึงนึกถึงคำพูดของพระเอกว่าหลิวชิงอาจไม่ใช่คนร้าย เขาจึงเดินออกจากร้าน พอดีกับที่พระเอกมาที่นี่ สองหนุ่มจึงวางแผนร่วมกันสืบหาความจริง พระเอกวางยาสาวงามในร้านจนนางสลบไป สองหนุ่มเจอจดหมายข้อตกลงร่วมกันสับเปลี่ยนมาร์กหน้าของเซี่ยหลานกับสาวงาม ด้านนางเอกนั่งอ่านหนังสือพร้อมขบเมล็ดแตงโมอย่างมีความสุข ได้ยินเสียงเหมือนมีคนผลักประตูเข้ามา นึกว่าเป็นพระเอกจึงแสร้งล้มตัวลงนอน แต่ที่ไหนได้ดันเป็นหลิวชิง ความจริงแล้วสองสาวพี่น้องร่วมมือกันวางแผนกระชากหน้ากากเซี่ยหลาน อีกทั้งหลิวชิงได้แอบลักลอบเข้าหลังร้านเซี่ยหลาน เห็นความจริงบางอย่าง นางเอก พระเอกหลิวชิงและเหวินเจาจึงกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง วันต่อมามีสาวงามมากหน้าหลายตาบุกทุบประตูหน้าร้านของเซี่ยหลาน ใบหน้าของพวกนางต่างขึ้นผื่นแดงเพราะมาร์คที่ซื้อ ไม่นานคนของศาลาว่าการก็มาค้นร้าน เซี่ยหลานรู้ได้ทันทีว่า เธอถูกหลิวชิงเล่นงานแล้ว เธอสั่งให้พี่ชายไปขนของที่ทำมาร์กหน้าเอาไปไว้ที่อื่นเพื่อปกปิดความผิด แต่ก็ไม่ทันการ เหตุการณ์จับกุมบุตรตระกูลเซี่ยจึงโด่งดังไปทั้งเมือง นางเอกนั่งอ่านข่าวอย่างสบายอารมณ์ จากนั้นพระเอกก็เดินเข้ามาให้เธอดูเทียบสมุนไพรที่ใช้ทำมาร์กหน้าที่หลิวชิงส่งให้เซี่ยหลาน มันปลอมทั้งหมด นางเอกใช้ชีวิตของสาวๆที่มาซื้อมาร์กเป็นหมากในการเปิดโปงเซี่ยหลาน พระเอกโมโหมาก ยิ่งได้รู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังแผนพวกนี้คือเซียมู่ เขายิ่งโมโหไปใหญ่ เขาเป็นสามีเธอกลับไม่เชื่อใจเขาดันไปเชื่อคนอื่น พระเอกในตอนนี้เขาหลงรักนางเอกแล้ว นางเอกเห็นท่าทางพระเอกแปลกๆจึงย้ำให้เขาเข้าใจว่า เธอกับเขาแต่งกันแค่ในนามเท่านั้น พระเอกยิ่งได้ยินก็ยิ่งน้อยใจพูดกับนางเอกว่า งั้นต่อไปเธอก็ไม่ต้องมาหาเขาอีก นางเอกไม่เข้าใจการกระทำของพระเอกแม้แต่น้อย เวลาต่อมาหลิวชิงได้ขอโทษหวนเจาเรื่องที่เธอทำให้เขาเข้าใจผิด หวนเจารับคำขอโทษด้วยความดีใจ แถมยังหันไปแซะนางเอกว่า พระเอกอุตส่าห์ช่วยเธอหาความจริง แต่เธอดันไปขอความช่วยเหลือจากเซียมู่ นางเอกจึงพูดว่าเธอไม่มีวันขอโทษพระเอกหรอก แต่ไม่นานจากนั้นนางเอกก็แอบมาดูพระเอกที่ร้านทริงอีเซียน เพราะพระเอกมาตรวจไข้สาวๆที่นี่ ถึงเวลากินข้าว พ่อพระเอกก็เห็นนางเอกไม่สดใสร่าเริง กลุ้มใจเป็นอย่างมาก บอกว่าพรุ่งนี้จะไปจับตัวพระเอกกลับมา นางเอกบอกว่าความจริงเรื่องที่เกิดขึ้น เธอก็มีส่วนผิดเหมือนกัน หาทางคิดว่าจะง้อพระเอกยังไงดี เมื่อพ่อสามีบอกว่าจะถึงงานวันเกิดพระเอกแล้ว นางเอกจึงคิดออก เธอทำขนมแล้วส่งจดหมายบอกให้เขากลับมาที่บ้าน แต่พระเอกมาสาย นางเอกจึงเดินตามหาเขา คลาดกันกับพระเอกที่กลับบ้านพอดี เขาเห็นจดหมายสุขสันต์วันเกิดพร้อมขนมที่เธอทำให้ พระเอกชิมขนมก่อนจะยิ้มออกมา ด้านนางเอกมีฝนเทลงมาระหว่างที่เธอเดินอยู่บนถนน นึกเศร้าใจชีวิตเธอทำไมถึงรันทดแบบนี้ ในตอนฝนตกแบบนี้ควรมีหนุ่มรูปงามโผล่มากางร่มให้เธอสิ พูดไม่ทันขาดคำ พระเอกก็เดินมาพร้อมร่มในมือ เมื่อเห็นพระเอกนางเอกร้องไห้กอดเขาไว้แน่น พระเอกปลอบโยนนางเอกก่อนจะพาเธอกลับบ้าน สองคนจึงคืนดีกัน ด้านเซี่ยหลานถูกจับขังคุก พ่อของนางซึ่งก็คือลุงใหญ่ ขอให้เซียมู่ช่วยเซี่ยหลาน เซียมู่จึงวางแผนโยนความผิดทั้งหมดไปที่สาวงามร้านทิงอุยเซียน จากนั้นลุงใหญ่ก็มาหานางเอกที่ร้าน ด่าทอและตบหน้าหลิวชิงที่ปล่อยให้น้องสาวถูกจับเข้าคุก รวมถึงจะตีนางเอกด้วย แต่พระเอกมาห้ามไว้ ลุงใหญ่ขอคุยกับพระเอกให้พระเอกช่วยเหลือ เพราะพระเอกเป็นคนทำมาร์กหน้านั่นขึ้น แต่พระเอกไม่ช่วย ลุงใหญ่ถึงกับเป็นลมล้มทรุดลงกับพื้น พระเอกต้องแบกเข้าไปรักษาหลังร้าน เป็นเวลาเดียวกันกับที่พ่อพระเอกมาพอดี พ่อพระเอกเห็นพระเอกจะฝังเข็มให้ลุงใหญ่ก็ห้าม และเป็นคนฝังเข็มแทน ลุงใหญ่จึงฟื้นขึ้นมา เวลาต่อมาพระเอกถูกพ่อต่อว่าที่เขารักษาคน พ่ออนุญาตให้พระเอกขายยาได้แต่ห้ามรักษาคน พ่อสั่งปิดร้านยารวมถึงร้านขายขนมนางเอกด้วย นางเอกเห็นว่าผลกระทบมีมาถึงตน จึงใช้ให้พระเอกไปขอโทษพ่อ แต่พระเอกไม่ยอม ลุงใหญ่กลับมาที่บ้านก็ต่อว่าพ่อนางเอก สั่งให้ไปตามตัวนางเอกกลับมาบ้านเป็นพยานให้เซี่ยหลานพ้นผิด พ่อนางเอกเป็นพวกขี้ขลาด จึงยอมทำตามแต่โดยง่าย ด้านนางเอกยกรังนกมาเอาใจพ่อสามี พร้อมถามหาเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ยอมให้พระเอกเป็นหมอ พ่อพระเอกบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวพันกับแม่พระเอก ในตอนนั้นเขาเองก็เป็นหมอรักษาคนเหมือนกัน แต่ไม่สามารถรักษาแม่พระเอกที่ป่วยไว้ได้ จึงตั้งใจปิดโรงรักษา เปิดไว้เพียงร้านขายยาแทน นางเอกได้ฟังก็เข้าใจ แต่เธอคิดว่าการที่พระเอกได้รักษาโรคให้คนอื่นนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่า เพราะอย่างน้อยก็ช่วยให้คนเหล่านั้นรู้ตัวโดยเร็วว่าป่วย และหาวิธีรักษาได้ทัน ได้ฟังนางเอกกล่อมพ่อสามีก็ใจอ่อน ก่อนหน้านี้เขาได้อ่านหนังสือการแพทย์ของพระเอก เข้าใจว่านางเอกก็ป่วยเป็นเนื้องอกในช่องท้องเช่นเดียวกับแม่พระเอก นางเอกรับรู้เรื่องนี้ก็ช็อกเป็นอย่างมาก วันต่อมาเธอถูกพ่อเรียกตัวกลับมาที่บ้าน บังคับให้เป็นพยานให้เซี่ยหลาน นางเอกไม่ยอมจึงถูกต่อว่า แถมวันนี้เธอยังรู้สึกปวดหัวเพราะเครียดอีก ดีที่พระเอกมาทัน เขาพานางเอกกลับบ้าน ก่อนกลับยังบอกอีกว่า นางเอกไม่ใช่คนตระกูลเซี่ยแล้ว เป็นคนตระกูลสวีต่างหาก ให้มาขอโทษนางเอกที่จวน แล้วเขาจะพิจารณาเองว่าควรเป็นพยานให้เซี่ยหลานดีหรือไม่ พระเอกอุ้มนางเอกออกมาจนถึงศาลาแห่งหนึ่ง นางเอกปวดหัวถามพระเอกว่าเธอใกล้ตายแล้วใช่ไหม พระเอกบอกว่าไม่ เธอก็แค่เหนื่อยมากเกินไปเท่านั้น จากนั้นนางเอกก็ไอ เธอใช้มือปิดปากก่อนจะเห็นเลือดที่มือของตน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 4-6 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า